ปัจจุบันนี้ ยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไป โลกมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เมื่อก่อนนั้นคนก็อยู่กันอายุยืน แต่เมื่อนานไปอายุก็น้อยลง เนื่องจากว่ามีภัยอันตรายหรือโรคภัยไข้เจ็บมีมากขึ้น คนจึงอายุน้อย ถึงแม้ว่าจะมีวิวัฒนาการต่างๆมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้น ยาทันสมัยขึ้นแต่ทำไมคนจึงอายุน้อยลงเรื่อยๆ ก็เพราะว่าคนเรานำธรรมชาติ กลับมาใช้ผสมกับเคมีต่างๆเรื่องอาหารเรื่องอากาศเรื่องน้ำ ก็ทำให้ปนเปกันไป จึงเป็นของที่ทำให้เราคนเราอายุสั้น ปัจจุบันนี้ เด็กคนเราไม่ว่าใครก็ตามคนเฒ่าคนแก่ ก็สามารถที่จะหารายได้ทำรายได้ให้เกิดขึ้นเอง โดยที่ไม่ต้องเรียนสูง หรือโดยที่ไม่ต้องใช้สติปัญญาใบประกาศมาก แค่นำสินค้าไปขายมีรถคันหนึ่งก็พอที่จะ อยู่ได้หรือว่าหน้าบ้านของแต่ละคน ก็สามารถที่จะ นำของมาขายเป็นรายได้เจือจุนครอบครัว แม้แต่กระทั่ง ของที่อยู่บ้านเรารอบๆเราแม้แต่ขยะก็สามารถที่จะนำมาเป็น วัสดุที่มีคนมาซื้อแล้วก็ขายได้ ของที่อยู่ในตลาดสามารถที่จะนำออกมา จำหน่ายขายตามหมู่บ้านตั้งรถกระจายเสียง ก็เป็นเหตุให้ คนมีเงินมีทอง เหตุนั้นเด็กๆทั้งหลาย เราเดี๋ยวนี้ก็มีโทรศัพท์มือถือบางคนก็ นำโทรศัพท์ไปถ่ายรูปต่างๆ แล้วก็เอามาลงแชร์ในโซเชียล มีคนดูมากมายก็กลายเป็นเงิน หรือแม้แต่คนที่มีความสามารถพิเศษ เรื่องการจักสานก็ดี หรือแม้แต่กระทั่งมีความรู้ในเรื่องการพูดการร้องเพลง ก็ทำให้ คนดังมากมายเช่นต้นข้าวเป็นต้น ที่อยู่จังหวัดกาญแล้วก็ เหตุการณ์บังคับร้องเพลงทั้งวัน นำไปเปิดหมวกแล้วก็ทำให้เป็นนักร้องดังจนกระทั่งปัจจุบันนี้ ฉะนั้นเด็กที่มีมือถือเมื่อเจออะไรต้องก็ตามก็จะต้องนำมาพินิจพิจารณาเอามาเป็นรายได้ให้ได้เรียกว่าทำคอนเทนต์ แม้แต่เรื่องอาหารที่เรากินอยู่ทุกวันก็สามารถที่จะเอามาทำเป็นคอนเทนต์ได้ หรือความสามารถพิเศษในการวาดรูปความสามารถในการ เจรจา ความสามารถในการพูดตลก ความสามารถพิเศษต่างๆอีกมากมาย ที่คนเราเจอค้นพบโดยบังเอิญ หรือจะมีการใช้คำพูดหรือภาษาต่างๆ ก็นำทำให้คนเราดังจนมีรายได้เป็นเงินเป็นแสนเป็นล้านก็มี เหตุนั้นเราก็ต้องพินิจพิจารณาว่าเมื่อบางคนมีความคับแค้นแค้นใจ เรื่องรายได้ต่างๆ ก็จะต้องดิ้นรน แม้แต่ตัวนิดเดียวก็ดิ้นรนเล่นเกม บางคนเล่นเกมก็ถึงกับร่ำรวยก็มี ต่อสู้ชนะหรือว่าเล่นจนเป็นที่ยอมรับคนดู ก็ทำให้มีรายได้เข้ากระเป๋ามากมาย เมื่อเป็นเช่นนี้เด็กๆทั้งหลาย เรามีมือถือ เราดูคลิปต่างๆ เราก็สามารถที่จะเอามาปรับปรุงใช้ เอามาพัฒนาตัวเอง ให้มีรายได้เข้าครอบครัวได้ คนอื่นเขาทำได้ เราเองก็ทำได้ โดยใช้ธรรมะของพุทธเจ้าที่ว่า ฉันทะคือความพอใจในสิ่งนั้นข้อ 2 เมื่อพอใจแล้วก็ต้องมีความเพียรพยายาม เอาใจฝักใฝ่จะต้องทำให้ได้ วิมังสามันติตองมันแก้ไขมันปรับปรุง ให้คนดูชื่นชม เอาความรู้สึกของเรานี่แหละ เอาไปดูไปชมไปปรับปรุง ก็ทำให้เกิดความสำเร็จได้ ดังที่พุทธเจ้าได้ตรัสถึงอิทธิบาทสี่ ก็คือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ก็ทำให้เราร่ำรวยมีรายได้ ปัจจุบันคนเหล่านี้ไปนรกกันมากมาย คนที่ไปสวรรค์เหมือนกับขนโคหรือมีจำนวนน้อยมาก เหตุผลก็เพราะมีสิ่งยั่วยุมากมายที่เรามองอยู่รอบข้าง คือเรื่องกามราคะ หรือโทสะทำให้คนติดคุกมากมาย หรือโมหะทำให้คนลุ่มหลง เหตุนั้นคนเราจะต้องมีการรู้จักใช้ รู้จักพินิจพิจารณา ทำในสิ่งที่สมควรหรือพอดี โดยเฉพาะจะต้องมีศีลธรรม ต้องมีศีลไม่เผลอใจไปกับผู้ชายหรือผู้หญิง ลูกเต้าเหล่าใคร ใครก็รัก ใครก็หวง ฉะนั้นอย่าไปล่วงเกินหรืออย่าไปผิดประเวณี หรือจะไปมีอะไรกันก่อน เดี๋ยวจะไม่ได้ไปสวรรค์ เพราะคำสอนของพุทธเจ้านั้นก็ยังศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่พุทธเจ้าตรัสว่า คนเราไปนรกก็เพราะผิดศีลบ้าง ฆ่าสัตว์บ้าง เบียดเบียนสัตว์บ้าง ดื่มสุราเมรัยมั่ง นรกก็ยังคอยอยู่คนที่ประพฤติแบบนี้อยู่ เหตุนั้นถ้าเราต้องการที่ให้ตัวเองพ้นจากความเป็นนรกหรือตกนรกทุกข์ทรมาน เราก็จะต้องรักษาศีลให้มั่นคง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม จะมีสิ่งยั่วยุมากขนาดไหนก็ตาม เราจะต้องเป็นผู้ที่ยึดมั่นในศีลอยู่ตลอด เราก็จะมีความปลอดภัย ตายแล้วก็จะได้ไปสวรรค์เจริญพร